แอปพลิเคชัน Hololive ดูดวงออนไลน์ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะนี่ก็วัดที่ 4 แล้วนะคะ วัดนาคปรกนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้นะคะ ในวิหารเป็นพระประธานนะคะ หลวงพ่อนาคปรกนะคะ ส่วนใหญ่คนที่จะมาขอก็จะมาขอในเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะนอกจากที่เรานะคะเข้าไปไหว้นะคะในพระวิหารเป็นพระประธานพระนาคปกแล้วนะคะ ที่ตรงนี้นะคะก็เป็นนะคะ ไม้ตะเคียนนะคะแกะสลักนะคะพระปางนาคปกอายุกว่า 500 ปีนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะขอในเรื่องของโชคลาภนะคะขอบอกด้วยนะคะว่ามีคนใกล้ตัวเนี่ยมาขอโชคลาภแล้วได้ไปหลายคนเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้เข้าไปกราบไหว้นะคะ หลวงพ่อนาคปรกในพระวิหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดินลอดอุโบสถตรงนี้นะคะ ซึ่งมีลูกนิมิตโบราณนะคะ ที่เชื่อกันว่าอยู่มาตั้งแต่ปี 2200 เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเทคนิคนะคะของแก้วง่ายๆนะคะในการเสริมดวงในครั้งนี้นะคะ ก็คือการนำแผ่นทองนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็แปะไว้ที่ลูกนิมิตโบราณนี้นะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าดังปังแล้วก็เฮงแน่นอนค่ะ
แอปพลิเคชัน Hololive ดูดวงออนไลน์ ดูได้ทุกที่ทุกเวลา